<Here. S 2> oh, <okay. S 1> โอ้ยกระดาษแห้งเกินบบอยักเรียนน้ำกรบปตรงดินดินเกมกระดาษหดพอเกินไปกดาันดาวโอ้เป็นผ้าดาอาเป็นาดากับบตรงดินดน้ำ <Okay. S 1> <c oughs> ว่าดีท่านผู้ชมมาโบกับปล่าปะจ้าอาเตยที่หนึ่งเหมือนกันก็มาดิ่งเกมฟี่ไฟอีกแล้วเนาะบางหนึ่งนี่ก็เจอเด็กกระโโงมันด่าเนาะก็แบบว่ามันจะได้แบบว่ามันกระโโบว่าสบายเลยเนาะแบบว่าแรงมันจะบาดได้ร้ายดอกแรงมันนะก็บูบกันเนาะมันหลินแล้วมันตายก่อนมันตายก่อนข่อยแล้วมันก็ดาพอเนาะแล้วก็บอกว่าตีงูเนาะ อันนี้เพื่อนน้องดาวนเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปมาไปดินแล้วแล้วนาะงก็จังเดยเอามาผ่านน้ำดังมาซีซีแต่ว่าโซดิน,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 อ,อ,น,นอ,อันนั้นก็โบกูจังเป็นไพ่เนาะเชิญมากวันนี้คนก็ัาไปตามมารยาทปกติคนเชิญมา <Okay. S 1> ดูในจุดประสงค์หาดิได้มากม oh. เลยเชินมาก พ <Double> ี่เบียรตาจะโซมีนนั่นแหละเอาดินเพรว่ามั่นอนะใต้ก่อนเห่าอีกเห่าเรืออเดียวไว้เอาตายมากระดาอันนี้เห่ากระดินกต,ตายเนาะ First blood

โม่จแลนมาเนาะกระดาวย่างที่เนาะตัวนี้ตายมันเนาะตายนี่สกายอันนี้เป็นเกมสุดท้ายเนาะก ouais. ับนี่ก็แบบว่าบรีแง่เอาไปได้เนาะกับแบบว่าตอนหินกับแกยังซี้เซ็งๆเนี่ยเพราะว่ามันคือ ว่ามันก็เป็นแค่แรงสื่อๆปกติกะคอยดินคอยกระพาะได้ดาเบอ่อยางเขาก็ม like ีตะบอกเตือนซื่อบอกว่ากคนมันอยู่หม่องนั้นได้ดาทบัะคุ้มเมา ก็เพเคยลินเก็เ่งเคยเเบวงูเนาะว่างูวายเงี้ยงูตายลำดังกับโบเดวาเนาะว่านี่ก็เลื้ยสองสองเนาะตัวหนึ่งมันอยู่เถิงเนาะเราโบเห็นมันทีแรกมันยิงเนาะมันก็ได้เข้ากันเดี๋ยวหาเลยพอดีเห็นมันอยู่เถิงเนาะมันยิงมาประมาณมีเต็งสองมีแต่แต่ถ้าก้าวคมกาตายเลย ก็อนกัมาเบิงนะนะับ d ล e kill ที่้านนี้เขาก็โยนระเบิดพูดงไปขางสายนะเพื่อเสียมันออกมาขางขวาเขาจะสิยิงได้ที่บ้านนี้มันถือระเบิดถ้าลอยสาดนเขก็โยนระเบิดตีซีดไปอีกแต่ว่าวงมันบีบด้วยสกายเดอร์ไซไอร่ด t r i บิคิล อย่าลืมกดแสรกันเดี๋ยวหาคอยแตะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะไปแล้วเนอคลีบนี่เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายทุกคน